Of us. So just this once, I'm gonna let you win, dear sis.
อะไรนะ Channel เสนอ แนะนำตัวละคร Dragon Quest สาวนักพยากรณ์ meena มหาบาลา meena มีลูกบอลคริสตัลใช้บอกโชคชะตา เป็นแฝดคู่น้องของมายา บุคลิกภาพทั่วไป เป็นคนนิสัยเงียบขรึมและมีเหตุผล แต่ก็เป็นคนจิตใจดี meena ปรากฏตัวครั้งแรกใน Dragon Quest 4 chapter ที่ 4 ก่อนจะได้รวมตัวใน chapter ที่ 5 กับตัวเอก เมื่อ meena พบตัวเอก meena อ่านฝ่ามือของตัวเอก เธอสังเกตว่าไม่เห็นอะไรเลยในอนาคตของเขา เธอตั้งข้อสังเกตมากมาย เธอเลยจ้องเข้าไปในจิตวิญญาณของเขา จึงได้รู้ความจริงว่าตัวเอกมีภารกิจอันน่าเหลือเชื่อ จึงได้ออกผจญภัยทำภารกิจกับตัวเอก นอกจากนั้นแล้ว meena ยังไปปรากฏตัวใน Dragon Quest 9 10 และ Dragon Quest Heroes 2 ในการทำภารกิจต่างๆ ช่วยตัวเอก skill ทางด้านเวทมนต์ meena นั้นถนัดคาถาประเภทคำสาปและลม อีกทั้งยังสามารถเติมพลังในปาร์ตี้ของเราได้ด้วย อาวุธประจำกายคือไพ่พาโล่และลูกบอลคริสตัล skill ของ meena นั้นจะสามารถเรียกลมขนาดใหญ่ เป็นพายุหมุน ในการโจมตีศัตรูแบบกลุ่ม อีกทั้งยังมีไม้ตายพิเศษใน Dragon Quest Heroes 2 คือการเรียกอุกาบาตมาทำลายศัตรูสร้างความเสียหายศัตรูในวงกว้าง
Is the moment of truth. I see destruction. Ah!
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำตัวละคร Dragon Quest 4 meena ถ้ามีข้อผิดพลาดแต่ประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าเป็นตัวละครอะไร อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ